สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมช่อง Bandan Amulets นะครับ วันนี้ Bandan Amulets ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆมารู้จักกับ นักรบกะเหรี่ยง knu กันนะครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับ กะเหรี่ยง knu คือใครนะครับสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือกะเหรี่ยง knu นะครับ The Karen National Union นะครับหรือ knu นะครับคือกลุ่มติดอาวุธชาวกะเหรี่ยงในพม่าที่ทำการสู้รบกับรัฐบาลพม่าตามแนวชายแดนไทยในบริเวณอาณาเขตของพื้นที่ที่เรียกเป็นภาษากะเหรี่ยงว่ากอทูเลนะครับ ฝ่าย knu ได้สู้รบกับพม่ามานานเกินกึ่งศตวรรษมาแล้วนะครับ นับตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยร่วมกับกองกำลังย่อยที่มีชื่อว่า กะเหรี่ยง knla นะครับหรือ Karen National Liberation Army นะครับ knla นะครับ สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงอยู่ภายใต้การปกครองของนายพลโบเมียมานานกว่า สามสิบ ปีนะครับ ซึ่งได้ตั้งตนเป็นประธานาธิบดีมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นายพลโบเมียท่านได้ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ในโรงพยาบาลในประเทศไทยนะครับ หลังจากเหตุการณ์ลุกฮือต่อต้านเผด็จการของประชาชนชาวพม่าที่เรียกว่าเหตุการณ์ แปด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  ทมิฬนะครับซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และได้ล้มเหลวยุติลงด้วยการปราบปรามอย่างรุนแรงของรัฐบาลเมื่อเดือนกันยายนในปีเดียวกันหลังเหตุการณ์นี้รัฐบาลพม่าได้หันไปขอความช่วยเหลือจากจีนมีการให้สัมปทานทางการค้าหลายอย่างแก่จีนเพื่อแลกเปลี่ยนกับอาวุธจำนวนมากทำให้กองทัพพม่ามีขนาดใหญ่และเข้มแข็งจากเดิมเป็นมาก และในช่วงนี้รัฐบาลพม่าก็ได้เริ่มเปิดการเจรจากับสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงที่ต่อสู้กับรัฐบาลและเปิดโอกาสให้มีการเจรจาเพื่อให้เข้ามาร่วมมือกับรัฐบาลหรือมิเช่นนั้นจะต้องถูกทำลายลงทั้งหมด แต่ฝ่ายกะเหรี่ยงก็ไม่ยอมนะครับ กองกำลังของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงอ่อนแอลงมากจากการปราบปรามของฝ่ายรัฐบาลและได้เสียกองบัญชาการอย่างมาเนอพลอใกล้กับชายแดนไทยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รวมทั้งการยอมเข้าร่วมมือกับรัฐบาลของกองกำลังย่อยส่วนหนึ่งของกะเหรี่ยง knla ที่เป็นกะเหรี่ยงฝ่ายนับถือพุทธที่เรียกตนเองว่า กองกำลังกะเหรี่ยงประชาธิปไตยฝ่ายพุทธ DKBA กองกำลังกลุ่มนี้ได้รับมอบอาณาเขตพื้นที่ส่วนหนึ่งให้ปกครองตนเองเป็นการแลกเปลี่ยนที่ยอมร่วมมือกับรัฐบาล กองกำลังกะเหรี่ยงพุทธนี่เองที่มีส่วนสำคัญช่วยรัฐบาลพม่ายึดกองบัญชาการ knu ที่มาเนอพอได้เหตุผลที่กะเหรี่ยงกลุ่มนี้อ้างในการเข้ากับฝ่ายรัฐบาลคือการถูกเอาเปรียบเหลื่อมล้ำและไม่ได้รับความเป็นธรรมจากฝ่ายกะเหรี่ยง knu ซึ่งนับถือศาสนาคริสต์ ส่วนยุทธวิธีในการรบนะครับสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงกับกะเหรี่ยง knla ยังคงร่วมกันต่อสู้กับรัฐบาลพม่าต่อไป โดยจัดตั้งกองกำลังเป็นหน่วยทหารกองโจรขนาดเล็ก หลบซ่อนอยู่ตามแนวชายแดนไทยโดยใช้วิธีตั้งค่ายแบบชั่วคราวที่เคลื่อนย้ายหนีได้สะดวกมีการประทะกันประปรายโดยตลอดมาจนถึงปัจจุบัน แม้กองทัพฝ่ายรัฐบาลจะมีขีดความสามารถ ที่จะกวาดล้างกองกำลังกะเหรี่ยงได้เป็นผลสำเร็จ แต่ก็เสียกำลังยุทโธปกรณ์และงบประมาณไปมากซึ่งอาจทำให้กองทัพพม่าโดยรวมอ่อนแอลง ฝ่ายรัฐบาลพม่าจึงยังคงปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไป การสู้รบของชาวกะเหรี่ยงนับเป็นการต่อสู้เพื่ออิสรภาพที่ยาวนานที่สุดในโลกคือนานมากถึงห้าสิบเก้าปีนะครับ ส่วนกลุ่มย่อยอื่นๆของกะเหรี่ยงนะครับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง knla คือหน่วยงานทางทหารของกะเหรี่ยง knu เกิดขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองหลังจากที่รัฐบาลทหารเมียนมาปราบปรามกลุ่มผู้ต่อต้านด้วยความรุนแรง ชาวกะเหรี่ยงจึงรวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มเพื่อสู้กับรัฐบาลและเรียกร้องเอกราชแม้ในตอนแรกกองทัพกะเหรี่ยงจะมีชัยชนะในภาคเหนือของเมียนมา และเข้ายึดครองมันทะเลได้แต่เนื่องจากไม่ได้รับการสนับสนุนที่เพียงพอ ภายหลังจึงต้องถอนกำลังกลับไปยังภาคตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังคงต่อสู้เพื่อเอกราชของกะเหรี่ยงต่อไป โดยมีฐานที่มั่นอยู่ใกล้กับชายแดนไทย องค์กรป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี โอ เป็นกองกำลังติดอาวุธอีกกลุ่มหนึ่งของกะเหรี่ยง knu ควบคู่กับ knla ซึ่งเริ่มต่อสู้กับรัฐบาลตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ในฐานะกองกำลังติดอาวุธของกะเหรี่ยง knu ก่อนที่จะมีการตั้ง knla เป็นกองกำลังติดอาวุธอย่างเป็นทางการ God Army เป็นกองกำลังติดอาวุธหัวรุนแรงที่นับถือศาสนาคริสต์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกะเหรี่ยง knu ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นำโดยจอห์นนี่และลูเทอร์ พี่น้องฝาแฝดซึ่งมีอายุเพียงสิบปีปฏิบัติการในลักษณะกองโจรโดยมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงในประเทศไทยถึงสองครั้งในระยะเวลาห่างกันเพียงไม่กี่เดือน คือเหตุการณ์บุกยึดสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทยเมื่อเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเหตุการณ์บุกยึดโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีในเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กองกำลังกะเหรี่ยงประชาธิปไตยฝ่ายพุทธ DKBA เป็นกลุ่มของชาวกะเหรี่ยงที่นับถือศาสนาพุทธซึ่งแยกตัวออกมาจากกะเหรี่ยง knu เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนื่องจากความขัดแย้งทางศาสนาโดยมองว่าพวกเขาถูกเอาเปรียบเหลื่อมล้ำและไม่ได้รับความเป็นธรรมจากชาวกะเหรี่ยง knu ที่นับถือศาสนาพุทธ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ